ตอนนี้พี่บอยกำลังเทสงานอะไรอยู่คะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่กำลัง test เครื่องฟอกอากาศอัตโนมัติพร้อมระบบวัดฝุ่นนะครับถ้าเกิดค่าฝุ่นเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรระบบฟอกอากาศของตัวเครื่องจะทำงานทันทีครับพร้อมแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับสามารถใช้ไฟได้ทั้งหมด สาม ระบบด้วยกันครับเป็นระบบไฟบ้านระบบหม้อแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์รวมถึงตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้พี่ใช้ระบบไฟบ้านอยู่นะครับ พร้อมนะครับกับตัวแอปพลิเคชันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้นะครับอันนี้คือค่าฝุ่นนะครับถ้าเกิดเกินกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับระบบปรับอากาศจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ อันนี้พี่จุดธูปตั้งเอาไว้นะครับค่าฝุ่นมันเลยเกินนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับจะเห็นว่าควันจากธูปนะครับถูกดูดเข้าไปในตัวเครื่องเลยนะครับก็คือเป็นพัดลมดูดที่แรงมากนะครับ อ่านะครับ ถ้าเกิดค่าฝุ่นต่ำกว่า ห้าสิบ ลงมานะครับระบบฟอกอากาศของพี่นะครับของเราเนี่ยนะครับก็จะหยุดทำงานเองอัตโนมัตินะครับนะประมาณนี้นะครับ อ่าลงแล้วครับก็จะเห็นพัดลมหยุดทำงานนะครับอันนี้เป็นระบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเดี๋ยวพี่ลองปิดเครื่องดูนะครับ อ่าเครื่องดับนะครับต่อไปก็จะเป็นระบบ แบตเตอรี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับคีบ สิบสอง โวลต์นะครับตัวเครื่องเชื่อม Wi-Fi นะครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมทำงานครับ อ่าครับ อ่าค่าฝุ่นนะครับไม่เกินก็ไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดค่าฝุ่นเกินนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าระบบฟอกอากาศก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับอันนี้ไฟไฟจาก แบตเตอรี่และโซลาร์เซลล์นะครับ พร้อมดูผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองดูค่าฝุ่นต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับลงมาแล้วครับนี้ค่าฝุ่นเหลือ ยี่สิบแปด ระบบฟอกอากาศหยุดทำงานครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่จุดธูปแล้วเอาไปตั้งใกล้เครื่องนั่นเองนะครับ อ่าลองเอาธูปเข้าไปใกล้ตัวเครื่องครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเครื่องทำงานครับ ค่าฝุ่นเกิน ห้าสิบ นะครับพุ่งเป็น สี่ร้อย กว่าเลยนะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากมีเครื่องฟอกอากาศเอาไว้ติดบ้านสักเครื่องนะครับพร้อมเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้และมีระบบฟอกอากาศเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงาน